บรบร สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ
เขาเล็กน้อยแล้วเขาจะถามว่าโอ้ อันได้ป่าว่านี่เบิ่งเอาเนาะเขาบอกเป่า
ตุลพะเลาะครับพี่น้องครับ <laughs> นะครับวันนี้นะครับพอพอพอกับพี่กับน้องย่ำเศร้าครับพี่น้องครับ อืม ตุลพะเลาะนะครับไม่ได้มาคนเดียวนะครับเนี่ย พอดูนะจะเรื่อนครับ โอ้นะครับนี่นะครับ น้ำของรถครับ เอ้ยนะฮะ ปลาตายหมดครับปลาลูกเนื้อครับนะครับ เราทางเล่าวอย่าปิดเขื่อนเลยเด้อ <laughs> น้ำคลองสีแห้งน้ำโขงสีแห้งนะสีได้สะกินปลาเด้อ <laughs> โอ้ยของพอเปิดครับเนี่ย ครับสวัสดีนะครับพี่น้องครับ รถพะเลาะนะครับ กสิภาพพี่พระน้องนะครับ โอ้ ฮะ อย่าเบ็ดครับ แรกว่าพระเอกเข้ากับไปตอนเบ็ดไว้ครับ เหยื่อที่เกี่ยวครับเหยื่อที่เกี่ยวครับอุ้ยนะครับ
แต่มือขนาดนี้
ฮะ
มือขนาดนี้
วะ
มือ
เหยื่อที่เกี่ยวก็เป็นแมงสดิ้งครับพี่น้องครับ
ถามว่าถึงไม่รู้ว่า
อืม เป็นแมงสดิ้งซึ่งเป็นเหยื่อเด็ด
คิดว่าได้ป่าไม่ได้ว่า
<laughs> ของเรา เป็นเหยื่อเด็ดของเฮานะครับพี่น้องครับปีนี้ครับอุ้ยแมงสดิ้งนะครับ กับเอ็ดให้เฮา บ่ขาดแรงขาดง่ายครับ ได้ขายพ่อได้ได้ค่าเหยื่อครับ แมงสดิ้งกับกิโลละ สองร้อยนะครับสองร้อยบาทนะครับ
มักแม่งจะดิ่งแล้วมัน
ตัวใหญ่พอดีป่ะวะ เนาะ
พอดีมันตัวขาวอ่ะ
อืม กิโลละสองร้อยโอ้โอ้ เสียงเครื่องเจ้ามาคืออัน
อย่างนี้มันนั่นเลยเนาะ
เฮ้ นะครับ แม่ แมงสดิ้งกับกิโลละ สองร้อยบาทครับ นะเลี้ยงขายได้เด้อ อันนี้ก็เป็นแพนะครับพี่น้องครับ เป็นแพเป็นกระสัง กระสังเลี้ยงปลานิ่นนะครับ พี่น้องบ้านแก้งครับที่มีการเอาอยู่ครับ บ้านแก้งตำบลหนองเท่าอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับ ตั้งใจเนี่ยครับตั้งใจก็เป็นจังอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับ <laughs> โอ้ทั้งพี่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 พี่น้องพี่น้องเอาให้มันจับเองให้มันจับเอง อึ๊บอ่ะอ่ะมาลุ้นกันนะครับพี่น้องครับมาดิ
เอาเลี้ยงมันออกว่า
เอา เอา เจ้า
ย่านเหรอของนะ
เจ้าของร้านแม่น้ำโขงของเราเกะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นปิดกิจการแล้วครับ
เปิดแล้วพ่อดามมึงดิ
<laughs> อุตสาวเมื่อบ้านเมื่อเมืองครับ เอ้ย เพิ่งจะไปเอาบุญกับสาวเล่าสูงพึ่งมากครับทงนามี่ครับเอ้ยไปได้มวนบ่ ไปนอนไปนอนคืนพุ่นบ่ <coughs> ไปนอนอยู่ทงนามี่ฮัน โอ้โอ้เมียเจ้าอยู่บ้านทงนามี่ดิ โอ้กระสมพ่อ
คุณพ่อนี่เนาะ มันคนแพงเนี่ยมันค่อยเนาะ
เฮ้ย
ปลาบุยจักตู่เลยนี่
มือว่านครับมือว่านได้กระตาหนึ่งครับมือว่านเจ็ดโล หกเจ็ดโลมือนี้นะครับพี่จัด บ่อยาก มันบ่อยากบ่อยากแสดงหนังวะ พี่ดอกเอ้ย
จักตู่เลยนี่ มันก็บ่มี เนี่ย
เอาละครับพี่น้องครับเบิ้งธรรมชาติก่อนครับเบิ้งธรรมชาติครับ นี่ครับ บันปุงเหนือครับพี่น้องครับเลาะลงมาอุ้ย ตาเวนครับตาเวน อืมตาเวนกำลังสิขึ้นครับ ไงบ้านดอนลับครับอันนี้เป็นดอนเกษตร
แล้ว
เราไปเพื่อครับดอนลับ ห้วยเขียวนะครับ นะทั้งพุ่นกะบ้าน ตานท่าหนองเท่า ดังกระเสริมเราหนาด ลงไปพูนพนอมครับลงไป อู้ไกลพระท่าอุเทน นครพนมครับ นะ นะ แอบกับบรรยากาศงามๆครับพี่นะครับ นี่ แล้วที่ได้ปลาเขาที่ตัดบึบไปแล้วครับได้ตัดบึบมานกหวีดปี๊ดๆเลยครับ ถ้าได้ปลาครับถ้านกหวีดบ่ดังก็แปลว่าบ่ได้ครับ ไปต่างประเทศหลายครับพี่น้องครับ เมียสิให้กับบ่กล้าให้ครับเพราะว่าตัวล่มนะ ไอ้มีไล่ตัดนะครับไล่ตัดอยู่ในมือครับ เป็นคนมีบุญนักสักไงครับผู้ใดว่าเว้าให้ตู้ล่มในสิบาปครับ <laughs> เห็นว่าครับพี่น้องครับเป็นไล่กากบาทอยู่ในมือครับเป็นว่าเป็นคนบุญสักนักไงเป็นว่าเด้นี่หมอดูเลยครับแต่ว่าคันคันผู้ใดเว้าผู้ใดด่าให้ตู้ล่มมันสิมันสิเด้งกลับครับมันสิเด้งกลับคันเมียให้กะเมียกะสิบาป เออเมียบ่กล้าให้ครับเพราะว่าคันเมียให้ตู้ล่มเนี่ยเมียสิบาป
มีสิบ
เมียสิบาป นะเพราะนั้นผู้ใดอย่าให้ตุล่มเด้อให้ฮักให้แพงตุล่ม
โอ้น้ำบกเอ้ย
เสียผู้สาวคือกัน
น้ำบกหลาย
<coughs> เสียผู้สาวคือกันนะครับ ให้ตุล่ม ถิ่มตุล่มกับบาป
โอ้ยป่า
เออ
ป่าเบ็ดเขาก็จะตูนี่ จำได้ดิ
อู้ครับเนื้อครับโอ้โห โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
ใจปะ
โอ้
เข้าไป
เพิ่นออกกำลังครับพี่น้องครับแบกกระสอบอาหารครับ ยางน้ำแพ้สว่างตัวล้มยางตัวโตกับ ที่ตกน้ำแล้วครับ <laughs> เอามาฝึกนะครับวิทยายุทธเพิ่นสูงแล้วครับ เข้าข่ายขั้นเทพนะครับวิทยายุทธได้แบกกระสอบอาหารในกระสังครับ
ห้องเป็นไรหม้อเขาได้ปลาเท่าไหร่ตู้
โอ้
มองท่าคนที่ทีคน
โอ้
ไม่ใช่เก่าวันเดียวดิ เก่า ไปไฟแค่
เอาละครับ อู้ครับพี่น้องครับตะเวนครับ มีบ่ อันนี้เป็นโปครับพี่น้องครับโป เป็นโปครับ อันนี้จะดืดๆอยู่ <laughs> โอ้เสียงเหือเสียงเครื่องเสียงอย่างครับยามเช้าครับ นกครับพี่น้องครับนกเห็นปะ โอ้ย ตะเวนครับพี่น้องครับ เห็นภาพมานะเลยกินปลากิน <coughs> เขาจะตัดบึ๊บอะไรครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของพี่น้องที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคนอาศัยอยู่ในน้ำก็หากินตั้งน้ำครับพี่น้องครับ อืม โอ้ย
เห็นจักโตเลย
นะครับอาศัยอยู่ในป่าก็หากินปลาไปกินก้อยฟ้านครับไปกินก้านฝ้อยครับโอ้ยแซ่บขนาดครับพี่น้องครับ อ่อนเขียวขนาดเลย
จักโตเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเลย
ปลายังปลาเพาะบ่เนี่ย โอ้คลาสสิกกันนะครับเนี่ยครับ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตในชนบทของของไทยครับครับเนาะ นะครับแถวนครพนมครับนะของพี่ของน้องนะครับ สำหรับอยู่ในเมืองก็หากินน้ำตลาดครับพี่น้องครับ แต่อยู่ในชนบทของเฮาก็หาอยู่หากินครับ อ่า เหลือกินก็แบ่งปัน แบ่งปัน
โอ้ตักเอา
ปันพี่ปันน้องนะครับ อืม
โอ้ตักป่าเลย
โอ้ บุได้ฮะตะบุญบอก โอ้ ไปไกลครับตะบุญครับหากินเรียบกระซังเพิ่นนั่นนะครับ แบ่งปัน แบ่งปันแล้วก็ขายครับพี่น้องครับ ขายพอได้ เงินมาใส่ครับ แล้วก็งานหลักของเฮาก็คือเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับ อืม อาชีพหลักก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดนาแล้วก็ บางคนก็เอ็ดหัวเอ็ดสวนเลี้ยงปลา ในกระชัง ที่ฝั่งโขงนี่เพิ่นนี่เป็นนายช่างครับนี่ นี่ หลังจาก หาปูหาปลาเสร็จก็ไป เอ็ดเฮือนเอ็ดซ่านครับรับจ้างเอ็ดเฮือนเอ็ดซ่านเฮ็ดเถียงไร่เถียงนา ของน้ำของส้วมเอ็ดเบิดว่าจะมีคนจ้างครับ อืมสามเกียรติเลย นี่บ่เกิ้งกันเว้ยฮะ
เนาะ
อืม ได้ไปสองแต้มนะครับพี่นั่งนะ
แจ้งให้
แต้ม อ่า กับปากหนวด กับปลาเพาะครับ เพาะกับสามขีด
ตำรวจลง
อากาศมันยังเย็นนี่บ่ฮะ อากาศมันยังเย็นนี่บ่ ฮะเป่าวันนี้มันบ่ไม่ได้เป่าละ เป่าแห่งรถครบผ่อนลำเลียงบรึบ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 อ่าสามแล้วครับสามแล้ว <laughs> สามแล้วครับสามแล้ว
ตกปลาไม่ได้
ฮะ ไว้ตาม โอ้ อัพ โอ้ครับเอาเลยครับเอาเลยครับพี่เด็กก่อน คืออะไรไงฮะ โอ้ตัวบางไงเลยผมโอนโตนเลยโต ครับปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ครับ พ่อกตัญญูครับ
มีเลย
ไม่มีจักโตเอ้
มีนี่ตัวนึงเลยนี่
เฮ้ยเฮ้ย
ห่าน
เฮ้ยเฮ้ย
วัดแปด
เป่ามันรอดวะ ฮ่า
โอ้เป่า
อ๋อ
เอาไปแปดก่อน แปดมันแซ่บ มันบ่แซ่บ มันกี่วันหล่อนก็ต้องกระเดียงมันตกหลัง แต่ว่าแปดได้แหละ ว่าตรงนี้เห็นเบ็ด
เออ ยังอีกสองคนนะ
เออ
โอ้ยังอีกสองเพียนพี่น้องเอ้ย
เขาเสียงมาได้เสียงมาสูง ยังใครยืนไม่เช็คถูก
เออก็ยังใคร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 
ไปผมไม่ได้เช็คถูก
เอ้ยใครก็ไม่ได้อยากโตดี โอ้พ่อกตัญญูนี่หมานขนาดนั้น
เมียเพิ่นเห็นว่าบ่ได้ป่า เมียเพิ่น
ที่ไหนบ่ได้ปลา
จักแล้วใส่จังได๋เพิ่นว่า
อืม
เจ้าคือได้แท้บ่
เออ ป่าของบ้านนี่ บ่จักหม่องใส่บ่โอ้ยใส่อยู่หั่นแล้วเราก็ได้
ถ้าหมดใส่ได้ใส่อยู่น้ำน้ำ
ใส่น้ำเพียกนี่คนละหกเจ็ดเพียกพุ่นว่า
อนูแล้วละมุดลงเบื้องน้ำเนี่ยผมละมุดลงเบื้องน้ำพูดเลยวะ
ก็ว่าตามตะเวนนี่เขายันโอ้ยเอาปากนี่ขนาด
สิไปหาเฮือนป่าครับพี่น้องครับ ไปใส่อยู่เฮือนป่า
โอ้ยมันยังเฮ็ดหยังนี่
ไปเฮือนใส่อยู่ตำบลป่ารถบ้านป่า
เนี่ยกินแถวนี้แหละ บ่ลงไปบ่ให้ลงไปบ่ไปเชื่อ
โอ้ตาน้ำเลยครับ
ไปเลยนะ
ตาน้ำไล่ปลาก่อน มองเข้ากันนี่ครับพี่น้องครับ ครับเมื่อไรปลาบ่ไหลกะไหลมอง
ย่างตรงไหน
เออ
เชื่อที่เดี๋ยว
โอ้นี่เด้ปูเดือเลยว่าลงมาบางยาน
ของจริง ตื่นบ่ได้ปูใดก็ได้ แค่นี้
นี่มันโอเบ็ดครับ
น้ำแห้ง
น้ำก็ใสครับพี่น้องครับใสนะ
เจ้าเนี่ยขนาดน้ำ
ปลามันเลี้ยวขึ้นมามันก็สิเห็นเห่าอยู่นะครับ
ไว้ไม่เห็นเลยเนาะ เห็นก็กินเบ็ดมันเห็นเฮาแลนบู้บู้หรือเปล่า
เห็นเม็ดกอปากมันบ่
เบ็ดเลยมัน
อันนี้เป็นผลงานของ
โอ้ปนอน
นั่น
นอนน้อย โอ้โหโห
อ้าวอ้าวไม่ใหญ่ตัวนึงตัวตัว
มาละ
โอ้พันจุหันเลยพี่น้อง นะ นะนะนะมันสิมันสิเอาตีนเพิ่นแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้ย อย่า นอน <laughs> มานอนหน่อย
มอบพยางออก
มานอน
โอ้
ยาตัวน้อย
การล่างนี่จิ้วจิ้วจิ้ว ปลายอดครับ ปลาย้อนครับถ้าว่าภาษาอีสานมันเท่าจะบีบดังนิดนึงนะปลาย้อน
มาเพาะอันนี้
แต่ว่าเท่านั้นกับปลาย่างบลิบปลาเพาะครับ ปลาเพาะเล็กมีทั้ง size big size small อู้อยู่พันคาปลามันมุนซะก่อน จะจะได้ไปสีเศร้าขึ้นนะ
เศร้า
ติ้ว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 ในหน้าเลยเนาะ อ่ะเขียนนี่ครับหมานไส้เล็กครับ อืม บึ๊บ
โอ้ไปผู้ดอกเร็วโอ้ ได้ขนาดผู้นี้เนาะงัดขึ้นงัดขึ้นเลย
เออโอ้ยค่ะ มือละ เมียจนให้ครับตู้บุญครับ เมียจนให้วะใส่เบ็ดบ่เป็นวะ มื้อนี้หมานครับตู้บุญครับ ตู้หนูก็ยังหมานครับยังหมานยังหมานยังหมานโอ้ หากบ่ผิดหวังครับสำหรับเหยื่อเด็ดของเฮานะครับบ่ได้ตัวใหญ่กับตัวน้อยครับ นะ ร่วมกันกับสองโลครับ สองโลสองโลปลายครับ จบละ หมดคู่ตัวละ
ยังเพียงนึงใต้
เออ ม่อนไปใส่วะ มันคือบลงเบ็ดเราเด้เนาะ
บ่มันกู้ไปแล้ว เมื่อยละ
ของเฮาบ่มีกู้ของเฮา เราไม่มีกู้ครับมีแต่เอาไปจำนำ ทีมในหลายเพี้ยนนะแต่เนาะ ทีมตามพุ่นเมื่อใดว่าตามเฮาก็ยกไว้ซื้อบ่ให้มันจมนะ เอาเอากับสัมปทานล่วงเลยล่ะ
เพื่อนนะ เคยกู้กิน
ทีมจาก
เพียงนึงว่าอีกเพียง
ทีมจากสองเพี้ยนนี่อยู่นี่ เฮากับเฮาบ่ตามเฮาก็ยกไว้
ตาม อันนี้หมูป่ามันขึ้นมา
เอามันป่ามันไปไปมาๆเนาะ พี่สุดท้ายเราสุดท้ายแล้วครับพี่น้องครับ มาลุ้นมันนะครับพี่น้องครับอันนี้การหาอยู่หากินกับพี่ข้างนอกเฮาแหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะอยู่หิมฟังเรียบฟังแม่น้ำโขงนี่แหละนะครับนะฮะ
ว่ามันจะไปย้อนวัน
บ่หาปูหาปลาใส่เบ็ดใส่หม้องกับบ่มีปลาบ่มีผู้บ่มีเขาบ่มีเหล้าครับ
วันจะไปย้อนจักวัน
เนี่ย ฮะ <laughs> เอายังมีแต้มก็ยังมีแต้มครับ หนักอยู่ดิแห้งอยู่ดิ
ไปเสร็จแล้ว
ว้าย
ไปแล้ว
บ้าตัวบ่ครับพี่น้องครับ
ว่านี่ดินี่ดิ
บรบร บ้า
เรียกแค่
อืม ปลาเพาะครับ เนี่ยสองตัวนี้ ของเราสองตัวนี้วันนี้กินปลาเก็ต <laughs> บื้อนึกว่าปลาครับพี่น้องครับ
ของนี้ไป ของเลยของเด็ด
พี่น้องครับเฟื่ออะไรครับวันนี้ครับนี่ครับ เกิดคาดเลยครับเหยื่อเด็ดของเราไม่ทำให้ผิดหวังครับพี่น้องครับ อ่ะเนี้ยเลยครับอ่ะเนี้ยเลยครับ
ไม่เจ็บเอว เจ็บเอว
หมดแล้วพ่อนะ มีอีกไหมมีอีกไหม
สอนบนว่าบนมันตามมาเถีย
มีอีกไหม
ตามกับเรื่องเดียว
<laughs> นี่ยังคือแวบๆขาวๆแวบๆว่าแม่นเนาะ ไม่นี่บัดเลยเนาะ <laughs>
โอ้โหใหญ่ โอ้เสียเสีย
โอ้เขียดกันหลายครับพี่น้องครับ
โอ้แต่พอ
เอามาเอามานี่
ไอ้ย้อนใหญ่
เออ ปลาหยอด
โอ้ถึงสู้ไหลรู้เลยที
โอ้ปลาย่อนใหญ่ครับพี่น้องครับ
ไหลรู้เลย
อือ โอ้ยหาฟ้า มีทั้งถุงมีทั้งปลาย่อนครับ เอาละครับพี่น้องครับ วันนี้คลิปนี้นะครับพี่น้องครับ
สุดท้ายทำเลย เนาะ สุดท้ายครับ
เดี๋ยวแล้วครับพี่น้องครับนี่เป็นผลงานของเขาครับพี่น้องครับเนี่ย
เสียอยู่ลองแค่สู้ใช้หู ลุดเลยอยู่เลย
โอ้ยนะครับ นี่แหละครับขับมาแล้วกันอย่าลืมนะครับพี่น้องครับ นะครับเบิ่งให้มันจบคลิปแล้วค่ะถ้าถึกใจก็ไลค์ก็แชร์นะครับถ้ายังบ่พร้อมสิเบิ่งก็บ่ได้เป็นหยังครับนะแต่ถ้าเบิ่งให้จบเราก็จะเห็นวิถีชีวิตที่ดีๆงามนะครับบางที่กันได้รุ่นนะครับก็เป็นไอ้ความสุขอีกแบบนึงนะครับโดยเฉพาะพวกที่ชอบหาปลานะครับนะครับที่สำคัญครับไปได้เห็นความงามของบรรยากาศบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ได้เห็นชีวิถีชีวิตของบ้านเฮา
เดี๋ยวไฟเด้ เดี๋ยวอย่างเดียว
จะติดเครื่องมาไปดิ
ว้าย
โอ้ นะครับ
อยู่หันละ
สำหรับคลิปนี้ คลิปนี้คลิปนี้นะครับจากแล้วพี่จากแล้วน้องกันไปเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับบ๊ายบายครับ อ่าเอาเรือเอาเรือเอาเรือเข้าซอนะครับโอ้โห โอ้ย พี่น้องครับ
เข้าซองเข้าซอง
พี่น้องครับ นี่ยังครับพี่น้องครับรอดครับรอด
รอดเลย ไป ยาง